อ้ย
กูก็ใส่ของมึง
เอ้าอันนี้ของมึงเหรอ
เออ
อ่ะคิดว่าอันนี้ของมึง ไม่ได้ดูที่สักกระเบือ แล้วเราจะใส่ของเราอะน่ะ อุ้ยทำไมกระเทียมแข็งจังมันกระเทียมหนูมันอะ
กระเทียมกระเทียม
การชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
นี่
เอาเอกระเป๋าอันนั้นมาจากร้านร้านตรง ตรงแบบ
เดี๋ยว
ตรงตรงนี้ก่อนเอากระเป๋านี้
กระเป๋านักเรียนอยู่ไหน เราจะไปเอากระเป๋าใช่ไหม นี่นี่
เอาไป
อย่าเสียงดัง
ไอ้ของแข็ง
มันไม่ติดเลยของพี่โชค
เหม็นกระเทียม อ่ะอันนั้นมันพังเหรอ
มันเปิดไม่ได้ มันเปิดได้แหละแต่ว่ามันเปิดไม่
แล้วก็เอาเปิดเอาของอันนี้ออก สัตว์
โอ๊ย
เอาไข่ เอาเสื้อออกด้วยโอเคแค่นี้แหละ
เชื่อเนี่ย
เอาไปเอากระเป๋าดิค่ะ
อ้าว
เหรอ เอากระเป๋าไปเอากระเป๋า
กระเป๋าไหนอะ
ไม่ไปเอากระเป๋าอะ
กระเป๋าอะไรอะ
ก็กระเป๋าที่เปิดเอาของออกเมื่อกี้ ฮะ
เอาทำไมอะ
เอาใส่ใส่โทรศัพท์ไง เธอเธอบอกจะเล่นไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาแล้วกัน นี่ไงเป็นคุณแม่
เห็นแล้วก็เบย
อะไร
เห็นแล้วก็เบย
อะไรอะ
เห็นแล้วก็ปล่อยสิ
ไม่เห็น
อากาซา อากาซาเซโม อากาซาเซโม
ไม่เห็นนี่เอาเปล่า
อากาซาเซโม
ขี้
อากาซาเซโม เอา
เอาเปล่าขี้
เอาข้าวสารเสกมา
มันกูไม่มี
ก็เนี่ยข้าวสารอยู่เงี้ยเต็มเลย
มึงอ่ะกูไม่มีไง
ก็เนี่ย อืม
ขี้
อู้ แม่จ๋าดูขี้แตก <laughs> ดีใจทำไมวะ ดูนานยังว่ามีหน้ามันมีหน้าแบบนั้น เฮียอย่า
รู้ตั้งนานแล้ว
เฮียอย่า
กินไหมกินไหม
อย่าเท่ากันเลยกัน
กินไหมคะ ใครจะไปกล้ากินขี้
เอาขี้ไปปลูก ขี้งอกขึ้นมาจาก
จริงเหรอของจริงเรื่องจริงเหรอ
เอาขี้ไปปลูก
อะไรวะ
ขี้งอก
นานไหมอะ ขี้ มันเจ็บจนต้องรอ
ไม่ได้ให้ออกมาเล่นนะเนี่ย
หนูไม่ได้เล่นเลย
ไปเขียน
หนูไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าถีบนะ
ไม่ถีบกูจะเอาฟาดมึงอีก
รับไม่ไหว
ดามกินไหมคะ
ไม่อยากทำแล้วอ่ะ
ไม่มีไม่มีนี่เลยมีแค่ผัก
สิ่งเดียวที่รักกูได
เจ๊เจ๊
้
ไม่อยากทำ
ทำไปก่อน
เพราะฉันกลายเป็นคนที่เธอ
ยังไม่ได้สั่งให้หยุด อย่ามาทำเบะปากเดี๋ยวกูโทรบอกให้มืดออกมาจัดการมึง
ไม่ เอา ฉันนั้นเป็นเหมือน
โทรให้มืด
เธอก็
โอ้ยอ่อนดำแล้วแต่ยังไม่ อ้าวยังติดฟัน
กินยางลบเหรอ
ยังไม่ติด
อุ้ยมีตังค์ด้วย
ไม่กางเกงขาสั้น
เอากินเปล่า
ไม่ติด ทำไมหนูดูกางเกงขาสั้น
ก็มันไม่ใช่กางเกงขายาวมันก็สั้น
โอ้เหรอ ขนมครก ขนมครก ร้อน
ร้อนอย่าเพิ่งออกจากเตา
ปากจะพัง
รีบๆกินแล้วไปเขียน
ร้อน
อืม
อะไร
คนเนี้ย
ทำไม
เขาไม่รู้
เขาร้อน
เขาไม่ยิ้ม
ใช่มันหน้าเหมือนตูดเลย จริงไหมล่ะ
ยิ้มกันทั้งบ้านเลยอะ
นี่จะมาซื้อของนะ ซื้อของไปขาย แต่ว่าไอ้กระเป๋าอะไรพวกเนี้ย ซื้อให้ลูกนะคะ
นี่ไงกล้องถ่ายรูป
เดี๋ยวเราจะซื้อกล้องซื้อโทรศัพท์ ซื้ออะไรเยอะแยะเลย นี่ เอาแผ่นเสียงด้วยไหม
เอาไปให้หมดเลย
ได้ได้ได้ แต่ทุกคนต้องมีตังค์ก่อน
ถ่ายรูปดีถ่ายรูป ลองกดถ่ายรูปดู อันเนี้ยกล้องเนี้ย
แต่อันนี้
ได้รูปอะไรอ่ะ
รูป อันเนี้ย
ลมแรง
อันนี้อย่าหาทำนะคะ ใช้ไม่ได้ค่ะ ใช่ ใช้ไม่ได้ค่ะ ร้อนเหรอ ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้มึงรอ
คือของมัน
ขาลง
ฉันมันก็มาคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอรอ
เดี๋ยวลินจะเดิน ทับหัวน้องซะ
มันกัน
บอกกันบอกกัน ไปเข้าที่ได้แล้ว ถ้าแม่ซื้อรถมากูจะไม่ให้ไม่ให้จับเลย
ไอ้อะน่าคือมาให้หนู
ไปทำก่อน
ร้อนอ่ะ
ไปไม่งั้นจะบอกแม่ว่าให้เอารถเข้าบ้านไปเลย งั้นโทรบอกให้มืดออกมาเอารถเข้าบ้านก็ได้
ไม่เอา
ไปทำเร็วๆ
มันไม่อยากทำเลย
ฮะ อะไร
วันนี้ไม่ได้เล่นแน่วะ